คุณเบสครับ หอยของคุณสู้หอยของผมไม่ได้ครับ
ยังไง
ผมเป็นหอยตัวใหญ่ฮะ
หอยยักษ์
ของคุณหอยเล็กครับ
แต่ผมหอยเยอะ
เนาะผมว่าเอาหอยเยอะดีกว่านะ <laughs> ปริมาณมันมากกว่าดีกว่าหอยใหญ่ไม่ค่อยดีเดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมเอาวางก่อน
วันนี้เดี๋ยวปาห้าง
ครับ มารอๆหน่อยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือรายการวิจัยไทยคิดนะครับสร้างสรรค์รายการโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกวและทีวีไทยแห่งนี้นะครับไม่ต้องตกใจว่าทำไมเราสองคนถือหอยเป็นหอยหลอด
ใช่แล้วครับ
นะเป็นเรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้
นั่นไง
นะฮะหลายต่อหลายท่านคงชอบทานหอยหลอดนะฮะ
หลายคนชื่นชอบแต่รู้ไหมครับว่าปัจจุบันนี้นะครับปริมาณของหอยหลอดหรือประชากรหอยหลอดเนี่ยมันกำลังลดลงไปเรื่อยๆนะคุณ
ถูกต้องฮะ ทำไมมันถึงลดน้อยลงครับ
คุณเคยไปดูไหมเวลาเขาจับหอยหลอดอะไรเงี้ยเขาจะใช้ไม้ใช่ไหมครับจิ้มปูนขาวแล้วก็หยอดลงไป
ครับ ครับ
แล้วหอยก็จะเด้งขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็คือจับใช่ก็จะเลือกตัวใหญ่ๆ
อ๋อทีละตัวทีละตัวอย่างนี้ ครับ
แต่ปรากฏว่าความต้องการสูงไง
ฮะ
คือจะมานั่งจิ้มนั่งหยอดเนี่ยไม่ทันแล้ว
เสียเวลา
สาดปูนขาวเลย
นั่นไง
โอ้โหบางทีเขาบอกมีโซดาไฟด้วยนี่เป็นสิ่งที่นักวิจัยของเรานะครับกำลังเป็นห่วงอยู่ก็เลยพยายามที่จะค้นหานะครับว่าจริงๆแล้วปัจจัยที่ทำให้ปริมาณของหอยหลอดลดลงไปเนี่ยคืออะไรบ้างและวันนี้ผู้ที่จะให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอยู่ตรงนี้แล้ว2ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกก็คือรองศาสตราจารย์ดร.กรกฎวัฒนวิเชียรนะครับผู้ประสานงานชุดโครงการทุนพัฒนาแผนธุรกิจนวัตกรรมสกว.ครับ
โอ้โห ครับ ครับ
และอีกหนึ่งท่านนะครับอยู่กับเราวันนี้ครับนั่นคือคุณกอบชัยวรพิมพงศ์นะครับนิสิตปริญญาเอกหลักสูตรเทคโนโลยีการเกษตรภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับและน้องๆนะครับ40
สวัสดีครับ
คนที่จะมาให้คะแนนผู้เข้าแข่งขันด้วยนะครับสวัสดีครับ
ต้อนรับนะครับ
วันนี้จะเป็นวันตัดสินแล้วว่าทีมไหนจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวิจัยไทยคิดแชมป์ชิงแชมป์นะครับพบกับทั้ง3ทีมครับ
สำหรับกติกาการแข่งขันในรอบแชมป์ชิงแชมป์ผู้แข่งขัน 3 ทีมจะต้องตอบคำถาม 2 ข้อข้อละ 10 คะแนน ในแต่ละข้อจะมีคะแนนโดนใจผู้ชม เพิ่มอีกข้อละ 5 คะแนน และเพิ่มคะแนนการวิเคราะห์จากวิทยากรอีก 2 ท่าน ท่านละ 5 คะแนน รวม 40 คะแนนเต็มต่อสัปดาห์ ทั้งหมดนี้เราจะแข่งขันกันในแบบสะสมคะแนน 3 สัปดาห์ ทีมไหนคะแนนมากที่สุดในสัปดาห์ที่ 3 คือผู้ผ่านเข้ารอบ รอชิงแชมป์เงินรางวัล 100,000 บาท
สวัสดีทั้ง 3 ทีมครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของหอยหลอดนะครับ เราไปดูข้อมูลนะฮะคำถามของเราอาจจะมาจากข้อมูลที่เราให้ชมในวีดิทัศน์ชุดนี้ครับ เชิญครับ
เมื่อพูดถึงดอนหอยหลอดเรามักจะรู้จักว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสมุทรสงคราม แต่สำหรับชาวบ้านดอนหอยหลอดคือแหล่งทำมาหากิน คือที่มาของรายได้ และสำหรับนักอนุรักษ์ ดอนหอยหลอดคือพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีคุณค่าต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมาก พื้นที่ชุ่มน้ำคือพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ โดยเฉพาะที่นี่มีหอยหลอดอยู่เป็นจำนวนมาก ดอนหอยหลอดจึงได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำลำดับที่ 3 ของประเทศไทย และขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลกที่มีความสำคัญระหว่างประเทศ ตามอนุสัญญาแรมซา ครอบคลุมพื้นที่ 4 ตำบล คือ ตำบลบางจะเกรง แหลมใหญ่ บางแก้ว คลองโคน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม มีเนื้อที่รวมทั้งบนบกและในทะเล 546,875 ไร่ แต่การเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลกกลับไม่ได้ช่วยให้ระบบนิเวศอันสมบูรณ์ของพื้นที่แห่งนี้ได้รับการปกป้องคุ้มครองแต่อย่างใด ปัจจุบันดอนหอยหลอดกำลังเสื่อมโทรมลงอย่างต่อเนื่อง และตัวชี้วัดที่เห็นชัดมากที่สุด คือการลดลงของหอยหลอดนั่นเอง
เอาละคุณเบสฮะคุณผู้ชมครับที่อยู่เห็นตรงนี้นี่คือเราจำลองมา ซึ่งต้องให้คุณกอบชัยเป็นคนอธิบายว่างานวิจัยชิ้นนี้ทำอะไรยังไงกันบ้างครับ
พอนี้
ผมต้องการอยากจะทราบครับว่า ภายในระยะเวลา1 เดือน
ครับ
หอยหลอดเนี่ยมันโตได้ตามธรรมชาติเนี่ย ความยาวเท่าไหร่
อ๋อเท่าไหร่ยังไง
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยออกแบบขึ้นมาผมก็เลยใช้กระชังเนี่ย วิธีการเนี่ยก็คือจับหอยหลอดมา
ครับ
นะครับแล้วก็แบ่งขนาด3เซนขนาด4เซนขนาด5เซน
ครับ
ครับวัดเสร็จก็เช็ดให้แห้งเอาน้ำยาทาเล็บป้ายไว้
เพื่ออะไรครับ
เพื่อที่จะให้รู้ว่า หอยตัวนี้ที่ถ้าเรากลับมาจับดูอีกทีเนี่ยมันอยู่ในเซตการทดลองเรา
ทำเครื่องหมายเอาไว้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็พอปล่อยก็รีบทำปล่อยแล้วก็ให้เขาหอยเขาขุดรูลงไปในตัวเอง
ลงไปตามธรรมชาติเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็เอากระชังเนี่ยครับครอบ กดลงไปเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ ปล่อยทิ้งไว้1เดือนพอทิ้งไว้1เดือนเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็กลับมาแล้วก็ยกออกแล้วก็มาวัดว่ามันโตขึ้นเท่าไหร่ใช่
ครับ แล้วก็หามันออกมา อ๋อ
ก็พบว่า มันมีการโยกย้ายที่อยู่ แต่ว่ามันไม่สามารถออกนอกกระชังได้
คุณกอบชัยบอกมันย้ายที่อยู่ด้วยแต่ไม่สามารถที่จะออกจากบริเวณของกระชังได้
คือหอยหลอดเนี่ยครับมันจะมี
มาดูใกล้ๆครับโทษนะฮะแป๊บ
ลักษณะที่ตรงนี้ครับเขาเรียกเท้ามัน
ครับ อ๋อนี่คือเท้ามัน
ใช่ครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นรูที่เป็นเขาเรียกเป็นรูท่อน้ำวิธีการอยู่เนี่ยก็เขาก็จะฝังเท้าอะครับขุดเป็นตัวลักษณะขุดดิน
เอาเท้าลงเป็นตัวขุดกุยลงไป
ใช่ก็เมื่อกี้นี้ถ้าเห็นใน VTR ก็จะที่มันกระดึบกระดึบกระดึบเวลาน้ำขึ้นเนี่ยครับมันก็จะอาศัยอยู่ ปิ่มปิ่มพื้นนะครับแล้วก็
อ๋อครับ
ดูดน้ำเข้าไปกรองอาหาร
เท่ากับระดับน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็เวลาน้ำลงเนี่ยมันก็จะ
มุดลงไปอีก
มุดลงไปอีกนิดนึงแต่มันก็จะอยู่แค่นี้ครับ
ถ้ามันจะเปลี่ยนที่นี่คือหมายความว่าต้องมีน้ำให้มันลอยเข้าไปในน้ำมันว่ายในน้ำก่อนแล้วค่อยมาฝังตัวเองลงไปในดิน
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เราต้องขึ้นมาเหนือทรายก่อนเนี่ย
อ๋อเพราะฉะนั้น
ก็เลยเป็นแบบนั้น
ที่เราสันนิษฐานว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ มุดหรือว่าอะไรมันทำไม่สามารถทำได้เพราะมันต้องเป็นแนวดิ่งอย่างเดียว
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเยอะไหมครับกระชังอันหนึ่งใส่ลงไปสักกี่ตัวครับ
ก็ หนึ่งกระชังก็คือ1ไซส์ก็คือ3เซน4เซน5เซนก็มีอยู่3กระชัง กระชังละ
อ๋อกระชังละหนึ่งขนาด
ประมาณ 20กว่าตัว
แล้วยังไงครับเราเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้าง
ก็พบว่านะครับหลังจาก1เดือนเนี่ยอย่างน้อยผมก็รู้อัตราการตายตามธรรมชาติ
อืม
แล้วก็อัตราการโตซึ่งขนาด 3เซน4เซน5เซนเนี่ยมันโตต่างกัน
<laughs>
อืมก็ได้ข้อมูล
โตต่างกันนะฮะแต่จะไม่บอกนะฮะบอก
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ประโยชน์ของมันเนี่ยจากการศึกษาครั้งนี้ครับ ก็เป็นการบูรณาการกับความรู้เก่าที่เคยมีอยู่ก็คือเคยมีการศึกษาว่า หอยหลอดเนี่ยมันสามารถสืบพันธุ์ได้ ตั้งแต่ไซส์ประมาณ4 จริงๆมัน
ครับ
4.24 เซน
ครับ
ก็เลยร่วมมือกับผู้ใหญ่บ้านที่ดอนหอยหลอดนะครับว่า
ครับ
พยายามช่วยกันรณรงค์ชาวบ้านว่าให้จับหอยหลอดไซส์ตั้งแต่5เซนขึ้นไปนะอย่างน้อยเนี่ยก็ให้มันได้สืบพันธุ์ไปก่อนแล้วค่อยจับมันมา
อันนี้คือยัง
อันนี้ประมาณ4เซนกว่าครับ
ไม่ควรจับ
ก็ไม่ควร
จะเห็นความแตกต่างระหว่างความยาวของหลอดนะครับ อันนี้ไม่ควรจับนะครับ
ความใหญ่
อันนี้ควรจับได้แล้วเพราะตัวมันใหญ่แล้ว
ก็ได้ผลอยู่เหมือนกันก็ดีขึ้น
ก็พบว่า ประชากรความหนาแน่นก็เพิ่มขึ้นมาครับ
งานวิจัยนี้ก็ทำให้ชาวบ้านนะฮะได้ตระหนักถึงการที่พยายามที่จะไม่จับไซส์ขนาดเล็กเพื่อที่จะมีการสืบพันธุ์ของหอยหลอดต่อไปแล้วก็ทำให้ประชากรของหอยหลอดในพื้นที่นั้นๆเนี่ยก็แน่นหนาขึ้น
ให้ได้สืบพันธุ์ก่อนใช่ ก็เรียกว่าเป็นการใช้ประโยชน์ทรัพยากรอย่างยั่งยืน
เริ่มต้นที่ ขอบคุณนะฮะคุณกอบชัยนะครับของอาจารย์ครับอ่ะเราเข้าสู่
ครับ
ขอบคุณครับ
คำถามที่1กันครับเชิญครับ คำถามถามว่า จากกระชังทดลองเลี้ยง หอยหลอดขนาดใดมีการเจริญเติบโตช้าที่สุดนะครับ ขนาด3เซนติเมตร หรือ4เซนติเมตร หรือ5เซนติเมตรครับ พร้อมนะครับ
เพราะว่าวัยที่เจริญเติบโตของเขาช่วงหนึ่งเนี่ยน่าจะเร็วเหมือนกับอย่างคนอย่างเงี้ยนะพอการเจริญเติบโตถึงวัยเจริญพันธุ์แล้วเรื่องเจริญเติบโตน่าจะแบบหยุดช้าลงค่อยๆช้าลงแล้วเพราะช่วงนี้คือเขาถึงวัยที่เขาสามารถที่จะแพร่พันธุ์ได้แล้วอย่างเงี้ยเลยคิดว่ามันน่าจะการเติบโตน่าจะช้าลงในช่วง4เซนขึ้นไป
เราวิเคราะห์จากว่าการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตโดยทั่วไปเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะช่วงแรกจะเจริญเติบโตเร็วก็เหมือน
เหมือนเด็กเนาะ
เด็กๆอ่ะ
เหมือนเด็กโตเร็วมาก
ก็คือจะโตเร็วสูงเร็วอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่อย่างที่คุณกอบชัยบอกก็คือว่า เมื่อเขามีความยาวขนาดประมาณ 4.24 เซนเนี่ยเขาจะเริ่มผสมพันธุ์ตรงข้อ 2 ที่บอก 4 เซนเนี่ยน่ายังอยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่าการเตรียมตัวสำหรับการผสมพันธุ์อยู่น่าจะรวดเร็วอยู่
เตรียม ใช่ น่าจะยังคงเติบโตเร็วอยู่
ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยเลือก 5 เซนเพราะก็คือหลังจากการผสมพันธุ์แล้ว
จากที่อาจารย์ได้ให้ข้อมูลมาครับว่าช่วงระยะที่หอยหลอดเนี่ย ขนาดประมาณ4เซนติเมตรเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงระยะสืบพันธุ์นั้นก็เปรียบเทียบกับสิ่งมีชีวิตทั่วไปฮะช่วงก่อนวัยผสมพันธุ์วัยเจริญพันธุ์เนี่ยก็จะมีการสร้างฮอร์โมนมีอะไรเจริญเติบโตเนี่ยที่ค่อนข้างจะสูง แล้วก็ หลังวัยเจริญพันธุ์แล้วเนี่ยนะครับพวกฮอร์โมนหรือว่าการเติบโตต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับก็อาจจะมีผลทำให้มันเติบโตช้าครับก็เลยตอบ
5 เซน
5เซนติเมตรครับผม
ครับขอบคุณมากครับคุณเบสครับ
เอาละครับน้องๆนักศึกษา 40 คนอยู่ตรงนี้พร้อมกับ 5 คะแนนที่จะมอบให้ครับถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 ยกป้ายครับ ผลคะแนนออกมาแล้วนะครับทีมก้านกล้วยครับ4เสียงครับไก่กระตาก10เสียงและคำหวาน26เสียงทีเดียวนะครับคำหวานไปก่อนเลยครับ5คะแนนครับ
เอาละฮะคำตอบในข้อนี้ที่เราถามว่าจากกระชังทดลองนะครับ หอยหลอดขนาดใดมีการเจริญเติบโตช้าที่สุด คำตอบที่ถูกต้องครับ5เซนติเมตรครับ ไก่กระตากและคำหวานครับตอบถูกรับไปทีมละ10คะแนนครับทำให้ตอนนี้คะแนนรวมทั้งหมดนะครับก้านกล้วยคงที่ที่50คะแนนไก่กระตากอยู่ที่35คะแนนและคำหวานอยู่ที่70คะแนนครับโอ้โห ทำไมถึงเป็น5เซนติเมตรนะครับเราไปชมวิดีทัศน์เพิ่มเติมครับเชิญครับ
ในส่วนของหอยหลอดที่อายุระหว่าง 4 เซนติเมตรถึง 5 เซนติเมตรก็จะเป็นช่วงที่มันเติบโตค่อนข้างถึงตัวเต็มวัย เพราะฉะนั้นอัตราการเติบโตต่อไปนี่ก็จะเริ่มช้าลงเรื่อยๆ ในช่วงนี้ในขณะที่มันเป็นตัวเต็มวัยเนี่ยมันก็จะมีอัตราการสืบพันธุ์ได้ในความสามารถที่สูงสุด แล้วก็สืบพันธุ์ได้มาก ออกไข่ได้มากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่สำคัญ หลังจากนี้เนี่ยเนื่องจากเปรียบเทียบได้เหมือนกับตัวเรา ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ อัตราเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยอัตราการเติบโตของเราก็จะช้าลง นะคะก็เปรียบเทียบเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นในระดับที่จาก5เซนไป6เซนนี้ใช้เวลานานมากจาก6เซนเป็น7เซนนี่ก็ใช้เวลาที่ยาวนานเพิ่มขึ้นซึ่งผิดกับในช่วงต้นระหว่าง1 2 3 4เนี่ยใช้ประมาณแต่ละช่วง ระยะเวลาประมาณ1เดือนต่อ1เซนนั่นคืออัตราการเติบโตนะคะ
ตอนนี้อยากให้อาจารย์กรกฎนะครับช่วยวิเคราะห์สักนิดหนึ่งนะครับว่าแต่ละทีมในวันนี้เป็นไงบ้างครับจากข้อแรก
จริงๆทั้ง3ทีมนี่ตอนเริ่มวิเคราะห์นี่วิเคราะห์ได้คล้ายๆกันนะคะการกล้วยนี่ อาจจะสรุปแบบ ยังคิดข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะคะเรื่องการเจริญเติบโตยังไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็พอดีถัดไปก็เลยเป็นทีมความหวานช่วยตอบใช่ไหมคะพอทีมความหวานตอบเนี่ยเข้าใจว่าทีมก้านกล้วยคงจะแบบรู้สึกเหมือนกันมันอันนี้มันมองดูน่าจะใกล้ธรรมชาติมากกว่าแล้วก็ทีมไก่กระตากนี่ที่จริงก็ตอบคล้ายๆกับทีมคำหวานนั่นแหละเพียงแต่ว่า มองลักษณะว่าตอนที่ก่อนจะเจริญพันธุ์เนี่ยฮอร์โมนเยอะอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็จะเติบโตได้ดีซึ่งอันนั้นก็มันก็เป็นลักษณะธรรมชาตินะคนเราก็เป็นอย่างนั้นด้วยนะคะโดยสรุปก็วิเคราะห์กันได้ดีนะคะในข้อแรก
เดี๋ยวตอนนี้ขอถามคุณกอบชัยเพิ่มเติมนะครับถึงเรื่องของการสร้างแบบจำลองที่เราเห็นบอกว่ามีการสร้างแบบจำลองเพื่อวางแผนการจัดการพื้นที่ร่วมกับชุมชนด้วยใช่ไหมครับทีนี้แบบจำลองนี้เนี่ย เพื่อที่จะบอกอะไรกับชุมชนครับ
จุดประสงค์ของแบบจำลองเนี่ยเพื่อที่จะให้เป็นสื่อกลาง เวลาที่เรานำไปใช้คุยกับ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นชาวประมงคนในชุมชนหรือว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐ
คนในชุมชนใช่ไหมครับ
อบตเนี่ยครับก็คือเหมือนกับให้ทุกคนเนี่ยอยู่ใน
ครับ
มีความเข้าใจ เป็นไปในทางหนึ่งทางเดียวกัน
ไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ครับ
และนี่คือภาพพื้นที่ที่ดอนหอยหลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับภาพนี้เป็นส่วนหนึ่งของดอนหอยหลอดทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ก็จุดสีแดงๆที่เป็นสามเหลี่ยมนั้นคือเป็นสถานีที่ผมเก็บตัวอย่าง ก็จะมี
อ๋อเยอะพอสมควรนะครับ
ครับก็ทุกเดือนนะครับก็จะมีประชากรความหนาแน่นของประชากร ปัจจัยทางกายภาพอันนี้เป็นข้อมูลนะครับก็จะเห็นว่าความหนาแน่นในแต่ละเดือนมีอยู่เดือนหนึ่งที่ลำบากมากก็คือเดือนตุลาปี51ที่เดินทั้งดอนนะครับสีแดงๆที่ผมเห็นทุกจุดนะครับ
โอ้โห
เจอหอยหลอดอยู่3ตัว
ทั้งหมดทุกจุดนั่นเหรอครับ
ใช่ครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงของประชากรทั้งหมดตั้งแต่ต้นมาเนี่ยก็คือมีการหยอดหอยหลอด จับหอยหลอดโดยชาวประมงมาตั้งนานแล้วแต่ถ้าดูนะครับช่วงท้ายเนี่ยลักษณะของกราฟเนี่ยแนวโน้มจะลดลงโดยตลอดผมก็เอาข้อมูลนี้ไปคุยกับชาวบ้านไปนำเสนอชาวบ้านด้วยก็คนในพื้นที่ก็เลยเหมือนกับ
ครับ
มีความตระหนัก ก็เลยตั้งเป็นกลุ่มอนุรักษ์หอยหลอดขึ้นมา
ว่ามันกำลังจะหายไปสูญพันธุ์ไปจริงๆนะ
ใช่
และนี่ก็คืองานวิจัยของคุณกอบชัยนะครับที่จะสามารถช่วยประชากรของหอยหลอดได้นะครับคำถามสุดท้ายในวันนี้ ถามว่า จากแบบจำลองเพื่อหาแนวทางจัดการแนวทางไหนนะครับให้ผลที่เป็นประโยชน์ต่อประชากรหอยหลอดมากที่สุด 1. หมุนเวียนปิดพื้นที่บางส่วน 2. จำกัดปริมาณการจับหอยหลอด หรือ 3. ใช้ 2 แนวทางร่วมกันเลย คำหวานครับ1 นาทีนะครับ
ครับ
เชิญครับ
จริงๆเรามองว่าสิ่งที่จะมีประโยชน์ต่อประชากรหอยหลอดก็คือเราน่าจะกำหนดขนาดของหอยหลอดที่จะสามารถเก็บได้ เช่นเป็นช่วงที่เขาพ้นการสืบพันธุ์ไปแล้ว
อ่า
พ้นช่วงวัยเด็กไปแล้ว ไม่น่าจะเกี่ยวกับปริมาณ ถ้าสมมุติว่าจำกัดว่าต่อคนไม่เกิน 10 กิโล ถ้า 10 กิโลนั้นเป็นเด็กก็ไม่มีประโยชน์ต่อประชากรหอยหลอดนะคะ
ก็เลยทำให้เลือกข้อ1เพราะว่าถ้าข้อ2ไม่ใช่ข้อ3ก็คงไม่ได้ครับ
ไม่ใช่
การหมุนเวียนปิดพื้นที่นี่นะครับมันก็จะช่วยกันพื้นที่ที่เรียกว่าเราเรียกว่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์นะครับไม่ไปรบกวนไม่ไปจับไม่ไปทำลายมันนะครับอย่างข้อ2เนี่ยคือถ้าเราไปจำกัดปริมาณการจับเนี่ยมันก็จะไปรบกวนรายได้หลักของประชากรของประชาชนในพื้นที่นะฮะนั้น ก็เลยนึกถึงแนวทางเวลาแบบอุทยานแห่งชาติหรืออะไรตามนั้นเนี่ยครับก็จะมีช่วงที่เป็นป่าปิดไม่ให้คนขึ้นไปบุกรุกอะไรครับให้ทุกอย่างมันฟื้นคืนธรรมชาตินะครับ
ค่ะตามที่เข้าใจก็คือว่าการปิดพื้นที่บางส่วนเนี่ยก็เหมือนกันทุกคนนะคะคือว่าเปิดพอพื้นที่บางส่วนให้เขามีโอกาสได้มีโอกาสที่เจริญเติบโตแต่ณวันนี้เนี่ยจากนักวิชาการเนี่ยอย่างที่อาจารย์วิจัยแล้วว่าแบบนี้แบบนี้มันดีต่อการฟื้นฟูแต่สิ่งสำคัญคือความร่วมมือของชาวบ้านที่นู่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการปิดพื้นที่บางส่วนเนี่ยก็คือการร่วมมืออย่างหนึ่งละเขาจะรู้ว่าเดือนนี้เขาจะจับหรือว่ากี่เดือนเขาจะจับบางส่วนได้แต่ส่วนหนึ่งคือทุกวันนี้เนี่ยที่ใจคิดว่านอกจากขนาดแล้วเนี่ยปริมาณก็สำคัญเพราะว่าณวันนี้ถ้าเราวัดอย่างที่อาจารย์บอกว่าเคยวัดเมื่อก่อนเนี่ย1ตารางเมตรเนี่ยมีหอยหลอดเยอะมากแต่ณวันนี้เนี่ยหาได้น้อยเพราะฉะนั้นตอนนี้ขนาดไหนก็มีความสำคัญเพราะว่าการเจริญเติบโตของเขาใช้ระยะเวลาประมาณถึง 8-9 เดือนใจก็เลยคิดว่าตอนนี้เนี่ยถ้าจำกัดปริมาณ ด้วย รอระยะเวลาให้เขาเจริญเติบโตด้วยเขาน่าจะมีโอกาสที่ขยายพันธุ์อย่างเงี้ยได้เยอะมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือน่าจะดีที่สุดก็คือน่าจะใช้2ทางร่วมกัน ถึงจะประสบความสำเร็จได้แบบนี้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณเบสครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่าอีก5คะแนนตรงนี้จะเป็นของทีมไหนนะครับ เอานะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับน้องๆ40คนอยู่ตรงนี้พร้อมที่จะให้คะแนนแล้วนะครับนับ1 2 3ยกป้ายเลยครับ ก้านกล้วยครับ28เสียงเลยนะครับไก่กระตากโอ้โหน้องๆใจดีมากให้1เสียงไปตอนนี้นะครับแล้วก็คำหวาน11เสียงเพราะฉะนั้น5คะแนนนี้มีผลแล้วก็มีคุณค่ามากเลยนะสำหรับก้านกล้วยครับ
เริ่มตื่นเต้นกันขึ้นมาอีกหนึ่งระดับแล้วนะครับก้านกล้วยมีโอกาสที่จะกลับมาชนะได้คำตอบผม ยังไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวขอปรึกษาอาจารย์นิดหนึ่งว่า ทั้งสองท่านจะให้คะแนนกับทีมไหนในการวิเคราะห์ในวันนี้
มันชนะกันนิดเดียว นะคะอันนี้ค่ะ
ครับ และ ทีมที่ได้คะแนนจากคณะกรรมการนะครับ10 คะแนนนี้ให้กับทีม ก้านกล้วยครับเอาละ ครับคำถามเราถามว่า จากแบบจำลองเพื่อหาแนวทางจัดการนะครับแนวทางไหนให้ผลที่เป็นประโยชน์ต่อประชากรหอยหลอดมากที่สุด คำตอบที่ถูกต้องคือ ใช้2แนวทางร่วมกันครับโอ้ยคุณผู้ชม เป็นไปได้ยังไง โอ้ ก้านกล้วยครับข้อนี้ตอบถูกรับเพิ่มไป10คะแนนรวมของเดิมเป็น75คะแนนและชนะการแข่งขันไปเลยครับ เอาละ เราทราบคำตอบแล้วนะคุณเบสว่าใช้2แนวทางร่วมกันนะครับต้องให้คุณกอบชัยนะฮะช่วยขยายความนิดนึงว่า ทำไมต้องใช้2แนวทางร่วมกันแล้วทำไมไม่มีอันไหนอันหนึ่งที่ถูกต้องอะครับเชิญครับ
การทดสอบแนวทางการจัดการเนี่ยครับก็คือทำบนแบบจำลอง ซึ่งไม่ใช่สถานที่จริง นะครับซึ่งแบบจำลองเนี่ยเราสามารถจัดการกับมันยังไงก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยในพื้นที่ของดอนหอยหลอดเนี่ยก็คือ จะมีการ เพิ่มขึ้นของ ชาวประมงที่หยอดหอยที่จับหอยหลอดเนี่ย เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดมีการเปลี่ยนแปลงโดยตลอดขึ้นอยู่กับความหนาแน่นและราคาของหอยหลอดในช่วงนั้นนะครับก็คือจะเห็นว่านะครับจะดูนะครับจากกราฟนะครับสีแดงนะครับที่เขียนว่าเสรีเนี่ยเสรีหมายความถึง สถานการณ์ปัจจุบันไม่มีการจัดการใดๆทั้งสิ้นปล่อยให้หยอดกันอยู่นะครับ ในขณะที่ กำหนดเขตนะครับกำหนดเขตก็ ดูค่อนข้างดีนะครับ ระบบโควต้าหรือการจำกัดปริมาณการจับนะครับก็ให้ผลดีในตอนต้นนะครับแต่ว่าพอจำนวนชาวประมงเพิ่มขึ้นเนี่ยกลับไม่ดีแล้ว นะครับในขณะที่ถ้าใช้2แนวทางร่วมกันเนี่ย ก็จะดีที่สุด
เข้าใจเรื่องของคำตอบนี้แล้วนะครับคราวนี้มาถึงเรื่องของการวิเคราะห์กันบ้างนะครับอาจารย์กรกฎครับ
ที่จริงข้อนี้นะคะทีมที่2คือไก่กระตากับทีมคำหวานเนี่ย วิเคราะห์ได้ใกล้เคียงกันมากเลย แล้วก็มันก็ไม่ผิดหรอกที่จริงเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้เขาทั้งหมดแล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าทั้งสองทีมคงไม่ได้ระวังคำถามลองย้อนกลับไปดูคำถามนะคะเป็นโมเดลเนี่ยที่ใช้จัดการเสร็จแล้ว ให้ผลที่เป็นประโยชน์ต่อประชากร ลองดูวิเคราะห์ตรงนี้อีกทีเพราะฉะนั้นอะไรที่มันดีกับการที่จะเพิ่มปริมาณหอยใช่ไหมคะ อาจจะคิดมากไป ในแง่ที่ว่าไปมองว่าคนจะเสียรายได้นะคะทีมแรกเนี่ยนะคะก็คือตอบได้ชัดเจนแล้วก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลนะฮะก็มีการวิเคราะห์ที่ดีค่ะในข้อสุดท้ายเนี่ยที่ดีมากนะ
เดี๋ยวเชิญทุกท่านด้านหน้าเลยครับมาคุณผู้ชมครับผมขอเรียนอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับกับการที่เราจะเข้าไปในชุมชนไม่ว่าจะชุมชนไหนก็ตามนะครับเข้าไปและไปบอกว่าวิธีของเขาเนี่ยบางทีอาจจะไม่เป็นประโยชน์กับสิ่งที่เขาทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องบอกจริงๆเลยนะครับกับการทุ่มกำลังกายกำลังใจของนักวิจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณกอบชัยนะอาจารย์และรวมถึงอาจารย์ทุกๆท่านนะครับที่พยายามที่จะเข้าไปพัฒนาและพยายามที่จะอนุรักษ์นะฮะหอยหลอดที่เราชอบทานกันรวมถึงตัวผมเนี่ยฮะให้มันมีต่อไปแล้วก็ขยายปริมาณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับนี่เป็นสิ่งที่ผมต้องขอชื่นชมมากๆเลยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์กรกฎและคุณกอบชัยมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอขอบคุณผู้เข้าแข่งขันทั้ง6คนนะครับและขอแสดงความยินดีให้กับก้านกล้วยด้วยครับ
ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณนะครับน้องๆทั้ง40คนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอาละครับและท้ายที่สุดนี้นะครับคำถามประจำสัปดาห์ของเราครับวันนี้ถามง่ายๆเลยนะครับสามารถตอบเข้ามาได้ตามใจชอบนะครับเราถามว่าพื้นที่ชุ่มน้ำคืออะไรครับเขียนอธิบายเข้ามาได้เต็มที่เลยนะครับผู้ที่ตอบเข้ามาได้ถูกใจเราที่สุดก็เรามีรางวัลจากรายการวิจัยไทยคิดมอบให้ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราครบแล้วนะครับสำหรับทีมที่จะเข้าสู่การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศวิจัยไทยคิดแชมป์ชิงแชมป์กับเงินรางวัล 100,000 บาทนะครับสัปดาห์หน้าต้องติดตามนะครับเราจะเข้าสู่กระบวนการชิงชนะเลิศแล้วมาลุ้นกันนะฮะแล้วมันเป็นกำลังใจให้กับทีมนี้ด้วยทีมก้านกล้วยด้วยนะครับดูว่าใครจะได้เงินรางวัลนี้นะครับและตำแหน่งนะครับนักวิจัยในรายการวิจัยไทยคิดแชมป์ชิงแชมป์สัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ